สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาขอพูดเกี่ยวกับจอภาพเสื่อมและจอเบิร์นนะครับจอภาพเสื่อมนะครับมันเป็น ธรรมชาติของตัวจอ LCD ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับตัวอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook นะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆที่ใช้จอแสดงผลเป็น LCD นะครับมันก็ ผ่านการใช้งานนานๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะจอเสื่อมได้นะครับอาการของจอเสื่อมนะครับเราจะเห็นได้จากการเปิดพื้นฉากขาวนะครับแล้วก็มันจะแบบเป็นขอบๆเนี่ยมันจะเป็นออกชมพูบ้างเขียวบ้างเหลืองเข้มบ้างเหลืองอ่อนบ้าง หรือบางเครื่องก็จะออกม่วงม่วงฟ้าฟ้าก็มีเหมือนกันนะครับตัวอาการของจอภาพเสื่อมนะครับมันจะเริ่มให้เห็นนะครับถ้าเราใช้งานกันทุกวันแบบปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก 3 ปี 4 ปีขึ้นไปจะเริ่มเห็นเป็นบ้างนะครับแต่ว่าก็จะมีบางคนบางท่านที่ใช้งานโหดๆนะครับอย่าง MacBook ที่เราใช้งานการทำงานเนี่ยแบบเปิดวันละ10ถึง 12 ชั่วโมง หรือบางคนแม่งเปิดทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ปิดจอเลย ก็ประมาณปีหนึ่งก็จะเริ่มเห็นว่ามันจอเสื่อมแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์พวกมือถืออะไรเปิด Auto Brightness นะครับ เปิด Auto Brightness ให้มันแบบปรับแสงสว่างตามความเหมาะสมจากเซ็นเซอร์ที่มันทำงานแล้วก็วัดว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยควรจะเร่งแสงสู้ไหมอย่างอยู่เราอยู่กลางแจ้งเนี่ยอยู่กลางแสงแดดเนี่ยก็ มันต้องเร่งตัวแสงสว่างเพื่อออกมาสู้ตัวแสงแดดเพราะว่าเราจะได้มองเห็นจอภาพได้อะไรอย่างนี้นะครับอยู่ในที่มืดแล้วก็หรี่แสงลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการช่วยถนอมจอได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็การตั้ง auto lock นะครับก็คือตั้งไว้แบบสัก 5 นาทีหรือ 2 นาที 3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคือแบบอย่างผมเนี่ยผมเปิดก่อนนอนเนี่ยผมชอบเปิด YouTube หรือเปิดอะไรฟังก่อนนอน ซึ่งบางทีผมเปิดแล้วผมก็ลืมปิดจอไปเลยนะครับบางทีก็จะพบว่าตื่นเช้ามาจอนี่สว่างวาบเลยก็มีเหมือนกันอันนั้นคือหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้ตัวจอภาพมันเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่แบบเปิด brightness เปิดความสว่างของตัวจอเนี่ยเปิดสุดไว้เป็นเวลาระยะเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นตัวช่วยนะครับอ๋อแล้วมีจุดหนึ่งก็พวก การติดฟิล์มด้านนะครับแล้วก็ฟิล์ม privacy หรือบางคนเรียกว่าฟิล์มกันเสือกนะครับพวกนี้มันก็เป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับคือ มันไม่ได้เห็นผลในระยะเวลาที่เร็วหรอกครับแต่ว่ามัน ฟิล์มพวกนี้นะครับสองแบบนี้ มันต้องทำให้เราแบบเร่งความสว่างมากกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะไอตัวฟิล์มกันเสื่อมเนี่ยครับฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันจะติดแล้วจอจะมืดขึ้นนะครับแล้วก็คนที่มองข้างๆก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่ว่ามันทำให้เราผู้ใช้เราเองเนี่ยต้องเร่งแสงสว่างหรือตัว brightness ให้มันมากขึ้นเพื่อให้เราสามารถมองภาพได้ ชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยการเปิดแสงสว่างมากๆแล้วก็เป็นระยะเวลาที่นานๆเนี่ยมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ตัวจอภาพมันเสื่อมเร็วขึ้นนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำแต่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในระยะเวลาที่สั้นๆหรอกแต่ว่าพอเวลานานๆเข้ามันก็ มันก็เห็นผลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ที่ผมเจอกับเครื่องลูกค้าที่ติดฟิล์มประเภทพวกนี้นะครับ มานานๆ พอเวลาลอกออกแล้วเราจะเห็นได้ว่าขอบจอมันเริ่มเสื่อมกว่าเครื่องปกติทั่วไปนะครับ ในส่วนของจอเบิร์นนะครับ ในตรงนี้เนี่ยผมไม่มีภาพตัวอย่างมาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเคยถ่ายไว้นานแล้วแล้วก็หาไม่เจอนะครับ จอเบิร์นมันจะเกิดจากการที่เราเปิดหน้าจอ หน้าหนึ่งค้างไว้เป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็เปิดแสงสว่างเยอะๆนะครับ เป็นเวลานานๆ แล้วคือมันความร้อนมันสะสม มันทำให้การเกิดการ burn อ่ะคือเกิดการรอยจุดเหมือนเป็นรอยไหม้นะครับ รอยไหม้ในที่นี้คือเป็นมันไม่ได้มันไหม้ไปแบบดำนะ แต่ว่ามันเป็นภาพแบบ เหมือนตัวไอ้ภาพที่ตัวแสดงผลมันไหม้ค้างไว้ที่ตัวจอเลยตัวการจอเบิร์นก็คือเกิดจากพฤติกรรมที่อย่างที่ผมบอกก็คือเกิดจากการเปิดจอภาพนั้นค้างไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ ถ้าเราเห็นกันเยอะๆเลยก็คือพวก iMac รุ่นก่อนหน้านั้นที่ผมเคยใช้ก็ iMac 4K นะครับ เมื่อเราเปิดจอค้างไว้นานๆเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ dock icon ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบเป็นแถวไอคอนเลยเวลาเปิดเราเปิดหน้าจอขาวแล้วก็ซ่อน dock ลงไปเนี่ย เราจะเห็นภาพเป็นรูปไอคอนข้างล่างเป็นแถวเป็นตับเลย ไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันจะเห็นบน iMac กันเยอะนะครับ แต่บน iPhone iPad ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เวลาลูกค้าเอาจอมาซ่อมเราก็จะได้เห็นเหมือนกันนะครับ บางคนใช้แบบเครื่องใช้ไม่นานอ่ะอย่าง 12 Pro เนี่ยล่าสุดผมก็เจอมาแล้วนะครับว่าเครื่องลูกค้าใช้ไม่ถึงปีนะครับ แต่ว่าด้วยความโชคดีคือเขายังไม่หมดประกันนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ไปเข้าศูนย์นะครับ การหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิด อาการจอเบิร์นนะครับ เราสามารถป้องกันได้ด้วยการที่ไม่เปิด แสงสว่างมากเกินไป แล้วก็ไม่เปิดจอภาพนั้นค้างไว้นะครับ ด้วยการเปิด Auto Brightness นะครับ ตั้ง Auto Lock Screen เหมือนกันนะครับ มันเป็นการช่วยที่ลดความเสี่ยงพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในอาการจอเบิร์นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เราสามารถป้องกันได้นะครับ ก็คือเราเปิดเรื่องของ Auto Brightness กับ Auto Lock Screen นะครับ มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แล้วมันเกิดอาการจอเบิร์นแล้ว ถ้ายังอยู่เหนือกัน เราก็สามารถไปเคลมได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่นอกเหนือประกันเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปเคลมได้นะครับ ส่วนอาการจอเสื่อมนะครับ มันมีน้อยท่านนะครับที่ มันจะเกิดได้ภายในระยะเวลา 1 ปีที่มีประกันอยู่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ก็ถ้าเป็นพวก MacBook iPad อะไรทั้งหลายเนี่ย ค่าจอมันแพงนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อ Apple Care Plus เป็นทางป้องกันหลีกเลี่ยงไว้ก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็ พฤติกรรมที่จะช่วยให้จอภาพเสื่อมช้าลงเนี่ย มันก็มีเรื่องของตั้ง Auto Brightness กับ Auto Lock Screen นะครับ มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่า MacBook เนี่ยมัน มันก็เปิด Screen Saver ช่วยได้ประมาณหนึ่งอะครับ แต่ว่าคือเมื่อเราใช้งานทำงานเนี่ยมันทำงานแบบระยะเวลานานๆ มันก็มีโอกาสที่จอจะเสื่อมเร็วมากกว่าพวก iPad iPhone นะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าพวกจอ MacBook มันแพงอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าซื้อ Apple Care Plus เก็บไว้นะครับ ไม่ได้มา hard sell ช่วย Apple ขาย Apple Care Plus นะ แต่ว่า มันได้ใช้นะครับ แล้วก็ การที่จอภาพเสื่อมนะครับ ก็คือมันเป็นไปตามธรรมชาติของการใช้งานนะ คือไม่ว่าเราจะระมัดระวังยังไงตั้งค่ายังไง คือเมื่อใช้งานไปนานๆมันก็เสื่อมนะครับ มันเหมือนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราใช้งาน ไม่ว่าจะใช้รักษายังไง แม่งก็เสื่อมนะครับ มันคือเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่ว่าไอสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ย มันเป็นการยืดอายุ เป็นการชะลอเมื่อให้มันเสื่อมเร็วนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ใช้งานและคนดูทั้งหลายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ